สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อจุดเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับคุณในไม่ช้านี้ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย สิ่งไหนดีก็รับกลับไป เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอามาเครียดนะคะ ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุด เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จุดเปลี่ยนชีวิตของคุณจะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ สี่ถ้วย Judgment King of Pentacles นะคะ สี่ไม้เท้า Queen of Swords ถือว่าเป็นพลังงานค่อนข้างดีนะคะ สองดาบ Magician World นะคะ แปดดาบ แล้วก็ใบสุดท้าย หกเหรียญนะคะ จุดเปลี่ยนชีวิตของชาวราศีกันย์ อาจจะเกิดจากความผิดพลาดในอดีตก็ได้นะที่เป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ที่สอนคุณให้ระมัดระวังตัวในการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะคะ อาจจะทำให้มีมุมมองการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไประมัดระวังตัวมากขึ้นคิดเยอะขึ้นก็ได้นะคะ ซึ่งเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีล้วนแล้วเป็นสิ่งที่จะหล่อหลอมทำให้คุณมีความกล้าหาญขึ้น แข็งแกร่งขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นด้วยนะคะ เราก็เก่งจากปัญหาที่เราเจอเจอนั่นแหละ หรือหากใครนะที่กำลังเผชิญกับปัญหาอุปสรรคมากมาย ชีวิตมันดูแย่ดูมืดมนไปซะหมดเลยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะขอให้ต่อสู้ฝ่าฟัน ปัญหามันเข้ามาได้ มันก็ออกไปได้เสมอ ขอให้คุณใจสู้แล้วก็มีความอดทนนะคะ ก็จะทำให้คุณก้าวข้ามในทุกๆอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ ไม่ว่าชีวิตมันจะหนักหน่วงเพียงใด สาหัสสากรรจ์เพียงใด นะถ้าใจเราสู้สักอย่างสุดท้ายแล้วก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมอ แล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตสำคัญที่จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ก่อนที่คุณจะประสบความสำเร็จ ก่อนที่จะได้ดิบได้ดีนะ มันก็ต้องผ่านบททดสอบ ผ่านอุปสรรคปัญหาด้วยกันทั้งนั้นนะคะ มันเหมือนเป็นการได้ฝึกนะ ฝึกฝนทำให้คุณมีความชำนาญ มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำงานมากขึ้นด้วยนะ กว่าที่จะเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของกิจการ ก็ต้องผ่านการทำงานที่ค่อนข้างหนักหน่วงด้วยกันทั้งนั้นนะคะ แต่ก็จะทำให้คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งขึ้นนะ เจอปัญหาอะไรก็สามารถเอาตัวรอดได้นะ ทำงานได้เก่งในทุกทิศทุกทางกันเลยทีเดียวนะคะ แต่บางท่านนะในช่วงระยะเวลานี้อาจจะรู้สึกหมดไฟหมดพลังในการทำงานก็ได้นะคะ ยิ่งถ้าเป็นงานที่ต้องใช้ความคิดใช้จินตนาการก็อาจจะหมด passion นะหมดไอเดียก็ได้ไพ่แนะนำให้ลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้างนะคะ อาจจะนำตัวเองไปในเรื่องของการเดินทางก็ได้นะ เดินทางท่องเที่ยว หรือการได้ไปพบปะพูดคุยไปเข้าสังคมใหม่ๆนะ มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน อาจจะได้ไอเดียดีๆนะคะ จากคนเหล่านั้นก็ได้นะ ที่เหมือนจะมาปลุกพลังใจสร้างแรงบันดาลใจที่ดี คุณอาจจะได้รับแรงบันดาลใจที่ดีจากใครสักคนหนึ่งที่ทำให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือการที่คุณเลิกแคร์คนอื่น หันมาสนใจตัวเรามากขึ้น มันจะทำให้ชีวิตดีขึ้นเยอะเลยนะคะ หรือเลิกสนใจกับสิ่งที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตนะ อาจจะเป็นคำพูดดูถูกดูแคลน หรือการที่คุณพยายามทำบางอย่างเพื่อให้ได้รับการยอมรับก็ได้นะคะนะ ถ้าเราทำแล้วเราไม่ได้รับผลตอบรับที่ดีกลับมา ก็อย่าไปใส่ใจนะคะ เอาเวลามาทำความก้าวหน้าให้กับตัวเราเองดีกว่านะ โนสนโนแคร์บ้าง มันเสียพลังงานชีวิตเปล่าๆ บางทีเราไม่จำเป็นจะต้องพยายามให้คนอื่นเข้าใจในตัวคุณนะ เราใช้การกระทำนี่แหละนะคะ ที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ได้นะ เราเอาเวลามาพัฒนาตัวเอง หาความรู้ใหม่ๆนะคะนะ มาโฟกัสที่ตัวของเรานั่นแหละ ก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จความก้าวหน้าได้นะ ก็พยายามเห็นคุณค่าในตัวเรานะคะ พัฒนาความรู้ความสามารถอยู่เสมอ ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ มีโอกาสที่คุณจะได้เจอทางที่มันเหมาะสมกับคุณ หรือเจอสิ่งที่คู่ควร เจอสิ่งที่ เวลาที่คุณทำแล้วคุณมีความสุข แล้วก็ไปได้ดีกับสิ่งนั้นก็ได้ อาจจะหมายถึงการได้เจออาชีพที่มันเหมาะสมกับความรู้ความสามารถของคุณก็ได้นะคะ ยิ่งถ้าใครกำลังมองหางานใหม่ ก็มีโอกาสได้เจองานที่มันเหมาะสมนะกับศักยภาพของคุณทำแล้วมีโอกาสเกิดความมั่นคง เติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ รวมถึงอาจจะได้รับข่าวดีนะจากความขยันจากความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณด้วย เพราะว่าไพ่ Judgment นะคะ เป็นไพ่แห่งการกระทำ หากก่อนหน้านี้นะชาวราศีกันมีความขยันหมั่นเพียรนะคะนะขยันทำมาหากินก็ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จนั้นนะถ้าคุณขยันหาเงินคุณก็จะได้เงินเพิ่มมากขึ้นนะคะ มันอาจจะเหนื่อยนะ มันอาจจะมีเรื่องให้ต้องคิดต้องทำมากมาย แต่ผลตอบรับที่ได้กลับมาคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะ หรือการรอคอยอะไรบางอย่างมันกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วนะ การรอคอยนั้นมันจะทำให้คุณได้รับคำตอบที่โดนใจคุณก็ได้นะคะ รอคอยเรื่องงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ มีเกณฑ์ที่จะสมหวัง หรือรอคอย ความชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปตามที่คุณได้คาดหวังไว้ด้วยนะคะ การรอคอยนะที่มันถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ หรืออาจจะเป็นการได้จบจากบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะ จบจากสิ่งที่มันไม่ดีแล้วไปเริ่มต้นสิ่งใหม่นะ กับสิ่งที่มัน เหมาะสมกับเรามากขึ้นนะคะ อาจจะทำงานโปรเจกต์เก่าจบลงไป แล้วก็มีโอกาสที่จะได้พิสูจน์ความสามารถกับโปรเจกต์ใหม่ๆนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสเห็นคุณค่าเห็นความสามารถในตัวคุณเพิ่มมากขึ้น คุณจะได้รับสิทธิพิเศษเหนือกว่าคนอื่นนะคะ เป็นช่วงที่ชาวราศีกันเนี่ยจะมีเสน่ห์มากๆในเรื่องของการใช้ความรู้ความสามารถนะ เสน่ห์ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะ บางทีความคิดของคุณถ้านำเสนอออกมาจะได้รับการยอมรับเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ขอให้มีความกล้าหาญในการลงมือทำอย่ากลัวนะคะ บางคนนี่เก่งนะ เก่งรอบด้าน แต่ว่ายังอาจจะมีความกลัวเกิดขึ้นอยู่บ้างนะคะ กลัวทำไม่สำเร็จนะ กลัว คนอื่นจะผิดหวังในสิ่งที่คุณทำ กลัวไปหมดเลยนะคะ คืออย่าเพิ่งไปกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดก่อนนะคะ ถ้าเราทำเต็มที่สุดความสามารถแล้วนะ ก็เชื่อเลยว่าผลงานมันก็ออกมาไม่ได้แย่นะคะ หรือถ้าออกมาไม่ดีก็อาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งนั้น มันไม่ได้เหมาะกับเราก็ได้นะถ้าเราพยายามเต็มที่แล้วนะคะอ่าอย่างน้อยๆมันก็ทำให้เราได้รู้ว่าทางเนี้ยมันอาจจะไม่โอเคสำหรับคุณก็ทำให้คุณได้ไปเลือกเส้นทางชีวิตที่มันเหมาะสมกับคุณมากขึ้นเหมือนโชคชะตากำลังจะคัดสรรสิ่งดีๆสิ่งที่เหมาะสมกับเรานะให้เราได้ลงมือทำก็ได้นะคะชีวิตของคุณกำลังจะมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นบางท่านนะคะมีจุดเปลี่ยนชีวิตที่ดีสามารถที่จะมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวคุณได้ได้เป็นเจ้าของกิจการนะคะหรือใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจพวกงานฟรีแลนซ์ต่างๆก็จะมีงานเข้ามาเยอะเลยทีเดียวนะคะอาจจะมีคนเล็งเห็นในความรู้ความสามารถทำให้เรามีงานนะมีคนจ้างงานเนี่ยเต็มไปหมดเลยก็จะนำมาซึ่งรายได้จากหลากหลายช่องทางนะคะอาจจะมีอุปสรรคปัญหาให้คุณต้องต่อสู้ฝ่าฟันอยู่บ้างนะก็ขอให้ มีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่าได้กลัวนะคะปัญหาเข้ามานี่คือเข้ามาให้เราแก้ไขไม่ได้เข้ามาให้เราเครียดนะคะและเชื่อเลยว่านะด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ความสามารถในตัวคุณคุณสามารถเอาชนะในทุกๆปัญหาทุกๆอุปสรรคได้เป็นอย่างดีอาจจะมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณต้องเลือกหรือต้องตัดสินใจด้วยนะคะก็ขอให้ตัดสินใจด้วยเหตุและผลแล้วก็ยึดหลักของความถูกต้องการตัดสินใจของเรานั้นนะคะอาอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตสำคัญนะว่าชีวิตมันจะเป็นไปในทางไหนดีหรือไม่ดีนะคะถ้าเราตัดสินใจนะโดยยึดหลักของความถูกต้องเนี่ยเชื่อเลยว่านะชีวิตของคุณก็จะมีสิ่งดีๆมีความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่ถ้าเราตัดสินใจเลือกในสิ่งที่มันอาจจะเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะคะหรือเป็นเรื่องที่มันไม่ดีนะก็อาจจะส่งผลเสียกับตัวเราได้นะคะแม้ว่าการตัดสินใจมันอาจจะสร้างความลำบากใจให้กับเราแต่เชื่อเถอะว่าถ้าเราตัดสินใจภายใต้เหตุและผลแล้วก็ความถูกต้องนะการตัดสินใจนั้นมันก็จะส่งผลดีกับดวงชะตาของชาวราศีกันย์อย่างแน่นอนนะคะเป็นดวงชะตาที่โดดเด่นมากๆในเรื่องของการเดินทางการเดินทางนั้นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตที่สำคัญสำหรับชาวราศีกันย์ก็ได้นะคะบางคนทำงานแบบว่าต้องเดินทางบ่อยๆขึ้นเหนือร่องใต้แต่ว่าการเดินทางนั้นมันจะเป็นเหมือนการได้เปิดประสบการณ์ได้เจอคนใหม่ๆนะคะได้อยู่ในสังคมที่หลากหลายมันก็เป็นประตูนะที่จะนำพาซึ่งโอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณมากมายนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการมี connection ใหม่ๆกับคนใหม่ๆด้วยก็ได้ นะอาจจะมีคนชวนไปทำงานด้วย มีการทำธุรกิจร่วมหุ้นลงทุนร่วมกันก็ได้ คือทำอะไรบางอย่างที่มันมีผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ ก็จะก่อเกิดเป็นผลตอบแทนที่ดีมากๆ แต่ก็ดูเรื่องของผลประโยชน์ให้ดีๆด้วยนะ เรื่องเงินเรื่องทองนี่ไม่ได้เลยนะคะ อย่าให้ใครมาเอาเปรียบเราได้นะ ก็ทำให้มันเป็นหลักฐานที่มันชัดเจนถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อป้องกันการโดนเอาเปรียบในอนาคตนะคะ คือเรื่องเงินเรื่องผลตอบแทนเนี่ยเราก็ต้องชัดเจนและต้องเคี่ยวให้มากๆนะ อย่าให้ใครมาหลอกลวงเราได้นะคะ และหากคุณ สามารถที่จะสร้างพลังงานดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตได้ หรือสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะคะ ถ้ามีโอกาสนะ อยากจะให้ส่งต่อสิ่งดีๆนั้นให้กับคนยากไร้ คนที่ด้อยโอกาสนะคะ หรือคนที่เขาประสบปัญหาอยากได้ความช่วยเหลือนะ ซึ่งการให้การช่วยเหลือการแบ่งปันนั้นก็เอาเท่าที่เราไหวนะคะนะชีวิตมันก็ต้องมีการแบ่งปันมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คือเราอยู่ในสังคมที่มีการพึ่งพาอาศัยกัน แต่การจะช่วยเหลือใครนั้น นอกจากจะช่วยเหลือแบบไม่เกินกำลังความสามารถแล้ว ก็ต้องเป็นการช่วยเหลือที่อย่าได้คาดหวังนะคะ จะได้คาดหวังว่า เขาจะตอบแทนนะสิ่งดีๆนั้นกลับมาไหมนะคะ คือถ้าเราคาดหวังแล้วมันไม่ได้อย่างหวังนะ อาจจะทำให้เราสูญเสียความมั่นใจ ไม่อยากจะทำดี ไม่อยากจะช่วยเหลือใครก็ได้นะคะ ทำดีนะ อย่าได้หวังผล เขาจะตอบแทนกลับมาไหมก็เป็นเรื่องของเขานะคะนะ เราทำดีมันก็เกิดความสุขที่มันเกิดขึ้นภายในใจของเรานะ ทำดีมันก็ทำให้เราสุขนะ สุขที่มันเกิดขึ้นนะ จากจิตใจของเราเอง แต่เชื่อเลยว่านะ ถ้าคุณคิดดี ทำดี พูดแต่สิ่งที่ดีนะ ชีวิตมันมีแต่ความเจริญก้าวหน้า มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แม้ว่าในยามที่ชีวิตตกต่ำนะ เจอปัญหาชีวิตมืดมน สุดท้ายแล้วคุณก็จะสามารถหาทางออก หาทางแก้ไขของปัญหาต่างๆนั้นได้อย่างง่ายดายนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ